สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับประจำวันอังคารที่สามสิบสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกก็จะเป็นขุนไกร ไกรศิลภพบ็อกซิ่ง วันนี้พบกับพยัคฆ์น้อยนมนุ้ยสี่มุมเมือง คู่นี้ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับเจ้าขุนไกรหนึ่งร้อยห้าปอนด์พยัคฆ์น้อยหนึ่งร้อยหกปอนด์ และคู่ที่สองก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับชามะนาวมราชภัฏอุบลพบกับทางด้านใกล้ลุงเล็กสศิประภายิม หรือเจ้าใกล้ลุงเล็กสอชัยเจริญนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งนะครับชามะนาวชนะมาทั้งสองครั้ง คู่ที่สามครับคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับทางด้าน พยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองหรือเจ้าคิวทอง นุ้ยสี่มุมเมืองกับเด็กจากมหาชนะชัย มหาชนะชัยยโสธรนะครับคู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับทางด้าน ดอนคิงเกียรตินดีคู่นี้ก็เป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ นี่เป็นรายการมวยวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นขุนไกรไกรศิลภพบ็อกซิ่ง เมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งและน้ำหนักก็มาขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง อีกนะครับเท่ากับว่าต่อให้เขา หนึ่งจุดสอง ปอนด์นะครับ ส่วนพยัคฆ์น้อยนุ่มสีมุมเมืองก็มาหนึ่งร้อยหกปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สองชามะนาวนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่าพิกัด ส่วนใกล้ลุงเล็กสอชัยเจริญมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับ มาดูคู่ที่สามครับขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดส่วนพยัคฆ์พันล้านหรือเจ้าคิวทอง ก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับคู่เอกของรายการวันนี้เก้ามงคลมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดแล้วก็ดอนคิงมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทวันนี้ คู่แรกนั้น ทางด้านขุนไกรเป็นต่อที่สามสิบสองครับขุนไกรเป็นต่อที่สามสิบสองช่วงนี้เวลาเที่ยงยี่สิบห้านะครับ เรทขุนไกรเป็นต่อสามสิบสอง คู่ที่สองช้างมะนาวเป็นต่อสิบเก้านะครับช้างมะนาวเป็นต่อสิบเก้า ขุนศึกเป็นต่อที่สิบเอ็ดแปดขุนศึกเป็นต่อสิบเอ็ดแปดนะครับแล้วก็เก้ามงคลเป็นต่อที่ห้าสี่นะครับเก้ามงคลห้าสี่และไหลไปที่สิบเอ็ดแปดแล้วนะครับนี่คือราคาเรทวันนี้อย่าลืมนะครับแฟนคลับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่นี่เป็นแหล่งข้อมูลดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเรทเปิด ก่อนมวยชกล่วงหน้า สอง วัน สาม วันครับโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสาม และก็มวยวันธรรมดาเปิดทุกวันนะครับ ให้เราได้เข้าไปศึกษาข้อมูลครับราคาเรทไหลต่อไหลรอง และมีราคาช่วงลายพักยก สดๆจากขอบเวทีนะครับมีมวยให้ชมสดๆด้วย แฟนคลับก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากท่านเข้าไปสมัครแล้วติดขัดประการใดหรือสงสัยตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาท่านตลอดเวลานะครับ และแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับไลน์ ครอบครัวอพมเมืองดอกบัวนะครับโดยมีพี่วุฒิเป้าเปลี่ยนทรัพย์จากฉะเชิงเทราเป็นพี่ใหญ่อยู่นะครับคอยให้ข่าวสารมีข้อมูลดีๆก็แบ่งปันกันนะครับพูดคุยกันแบบพี่แบบน้อง เราก็อยู่กันร่วมชายคากันมานานหลายปีแล้วนะครับ มีสิ่งดีๆแบ่งปันพี่น้องทุกๆท่านนะครับ แฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมก็เบอร์โทรเดียวกันนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ท่านอยากเข้ากลุ่มท่านก็ทักมานะครับแจ้งความประสงค์ว่าจะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอพเมืองดอกบัวผมก็จะเชิญเข้ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมวันนี้นะครับคู่แรกนั้นขุนไกรไกรศิลปภพบ็อกซิ่งเจอกับพยัคฆ์น้อย น้อยสีมุมเมืองนะครับขุนไกรนี่สูงยาวฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ เป็นมวยที่มี ความแกร่งเร็ว ฉลาดอาวุธหลากหลายวันนี้ตอมหนักให้คู่ชก ปอนกับ ปอนจุดสองนะครับวันนี้ยังดูดีกว่านะครับ เรทเปิดมาให้เป็นต่อที่สามสองเข้าไปก่อนเลยนะครับ เข้าไปก่อนเลยฝีมือดีกว่าจิตใจมั่นคงต้นๆไปก่อนแน่นอนครับราคาน่าจะไหล เราค่อยออกตัวออกตัวบังทุนเอานะครับ มวยคู่นี้มีโอกาสม้วนเดียวจบ ผมให้เป็นที่เด็ดในรายการนะครับเปิดหัวมาขุนไกรไกรศิลปภพบ็อกซิ่ง คู่ที่สองนะครับชามะนาวมราชภัฏอุบลกับใกล้ลุงเล็กสชัยเจริญ เรทเปิดมาให้ทางด้านชามะนาวเป็นต่อสิบเก้าซ้อมอยู่ที่สันติอุบลนะครับเป็นเด็กหนุ่มจากเมืองอุบล เจอกับใกล้ลุงเล็กสชัยเจริญเนี่ย เมื่อเช้าในใกล้ลุงเล็กมาขาดนะครับมาขาด ส่วนสองครั้งชกกันมาเนี่ยร้อยยี่สิบ สาม ร้อยยี่สิบสี่วันนี้มาร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าใกล้ลุงเล็กก็มาขาด ชามะนาวชนะมาสองครั้งวันนี้ความหนักขึ้นมาอีก เรทเปิดมาให้ชามะนาวจากเมืองอุบลเนี่ยเป็นต่อที่สิบเก้า ลงทุนรองครับในคู่นี้ วันนี้เมื่อเช้าดูน้ำหนักเนี่ย ใกล้ลุงเล็กในร่างกายดี การฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับ มวยวันนี้เรทก็ไม่ห่าง ถึงจะเคยแพ้มาสองครั้ง เมื่อเช้ามาขาด ผมให้รองเป็นทีเด็ดเลยนะครับใกล้ลุงเล็กสอชัยเจริญ คู่ที่สามของรายการครับ ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ นี่คือนักชกจอมเก๋าฟอร์มสดหนักแรง เจอกับพยัคฆ์พันล้าน หรือเจ้าคิวทองนุ้ยสีมุมเมืองจาก อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ บ้านเดียวกันกับแกแดงเมืองมหาครับ ตุลาการบั้งไฟ วันนี้นะครับขุนศึกเนี่ยฟอร์มสดสี่ห้าไฟนี่ไม่แพ้ใคร แต่ว่าหยุดไป สองสาม เดือน วันนี้กลับมาใหม่เนี่ยเรทเปิดเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปดสามสอง ขุนศึกซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัด ส่วนพยัคฆ์พันล้านเนี่ยแพ้มาสองไฟ เจ้าคิวทองนี่ฝีมือดี ฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ อาวุธหลากหลาย วันนี้มาเจอกับขุนศึก ซึ่งเป็นมวยที่มีความแกร่งรวดเร็วหนักแรง เป็นมวยทีมงานผู้จัด แต่ว่าพยัคฆ์พันล้านและคิวทองนี่มีดีมาโชว์ วันนี้น่าลงทุนรองนะครับ รองไปที่พยัคฆ์พันล้าน แพ้ชนะได้ตัวบางทุนนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับ เก้ามงคลเพชรดีคาเดมี่กับดอนคิงเกียรตินดี เจ้าดอนคิงนี่ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน ส่วนเก้ามงคลซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับ เมื่อคู่นี้เคยชกกันมาเนี่ยเก้ามงคลชนะคะแนนมา วันนี้มาเจอใหม่อีกครั้ง ผมก็ยังชอบไปที่มวยเจ้าถิ่น มวยเคยชนะมาอย่างเก้ามงคล เข้าไปก่อนครับต้นๆเนี่ยความมั่นคงดูดีกว่าหนักแรงกว่า ถ้าจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆ เราก็ออกตัวบางทุนเอานะครับ ราคาต้นๆไหลไปก่อนแน่นอน ผมชอบไปที่เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับ ขุนไกรไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิม ตัวนี้ฉลาดหลักเหลี่ยมดี คู่ที่สองครับ รองเป็นทีเด็ดครับ ใกล้ลุงเล็กสอชัยเจริญ เมื่อเช้ามาร่างกายดูดีนะครับ น้ำหนักขาดไปนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้น่าลงทุนรองเป็นทีเด็ด คู่ที่สามครับชอบไปที่คิวทองหรือเจ้าพยัคฆ์พันล้าน เด็กหนุ่มจากเมืองมหาชนะชัย ยโสธรนะครับ วันนี้มีดีมาโชว์ รองแล้วออกตัวบังทุนเอานะครับ และเวกรายการวันนี้ชอบไปที่เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเคยชนะมาต้นๆน่าจะนำไปก่อนครับ หลักเหลี่ยมดีแกร่ง รวดเร็ว จะแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายๆหรืออาจจะม้วนเดียวจบ ผมให้ไปที่เจ้าเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างผมมาโดยตลอดนะครับ ร่วมคอมเมนต์ ร่วมพูดคุยกันแบบแบบสุภาพนะครับ แบบเป็นมิตร ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ